เมื่อกี้นี้พี่ก็ได้เอา Brainrotgod ครับไปใส่ตู้ machine ตัวนี้ครับซึ่งเขาบอกว่ามันจะเป็นการย่อยเว้ยเราใส่สี่ตัวแต่ว่าเราจะแลกมากับหนึ่งตัวนะทุกคนแล้วเมื่อกี้นี่คือพี่ใส่ไปสี่มาดูกันว่าพี่จะได้ตัวอะไรครับกับรอบแรกโอ้โห ได้นกเงือกนกเงือกนี่คือมันน่าจะเป็นตัวที่ก่ำที่สุดเลยนะทุกคน <laughs> โอ้ยยังกำเลยครับทุกคนกับรอบแรกของเราแต่เอาจริงๆคือถ้าเราใส่เอ่อพวก secret ไปทั้งหมดสี่ตัวโอกาสการออก secret คือมันก็จะเยอะเว้ย แต่เมื่อกี้นี่คือพี่ใส่แบบเออน่าจะเป็นพวก Brainrotgod ไปหมดเลยครับโอเคเดี๋ยวเราไปใส่เพิ่มกันดีกว่านะทุกคนเพราะว่าต่อรอบคือมันต้องใช้เวลารอนานมากเลยครับอ่ะเดี๋ยวพี่เอาไอ้ตัวนี้เลยแล้วกันไปทำการบูชายัญครับ <laughs> ไปเลยเพิ่งมาเมื่อกี้นี้นี่ครับซึ่งมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นครับว่าเปอร์เซ็นต์จะออกกี่เปอร์เซ็นต์ครับแต่ละระดับ แต่เราต้องใส่ทั้งหมดสี่ตัวครับ ตัวที่สองโคโคฟานโตอิเลฟานโตครับตัวต่อไปเอาเป็นอ่าตัวอะไรดีวะทุกคนเทอร์โบไหมเทอร์โบไม่เอาครับเอาเป็นทาราเล่ทาราล่าเนี่ยกันซึ่งพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนว่าไอ้พวกกลายพันธุ์อะไรพวกเนี้ยมันช่วยเปอร์เซ็นต์เพิ่มหรือเปล่านะแต่พี่คิดว่ามันน่าจะไม่เพิ่มหรอกครับทุกคน ไหนดูเปอร์เซ็นต์นี่ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ละ โอ้ตอนนี้ Brainrot ของเรา ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ secret หกเปอร์เซ็นต์ ถ้าสวยแบบขี้หมาเลยเรา <laughs> ก็ได้ mythic ครับโคตรกำเลยตัวสุดท้ายพี่จะใส่เป็นจระเข้จิ๋วแล้วกันครับตัวนี้จระเข้จิ๋วธรรมดาทำการบูชายัญครับปาบเรียบร้อยครับแล้วก็กดสตาร์ทเครื่องได้เลยใช้เวลารอครับหนึ่งชั่วโมงครึ่งเปอร์เซ็นต์การออก Brainrot ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยดูเหมือนว่ามันจะลดหรือเปล่าวะทุกคน ใช่ไหมจากเมื่อกี้นี่คือมัน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะพอกูใส่ตัวนี้เข้าไปปุ๊บแม่งเลยเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย <laughs> โอเคใช้เงินสิบห้าล้านครับ รอครับน้องชายในระหว่างที่พี่รอครับพี่ก็ได้ Brainrotgod ตัวใหม่ไว้ทุกคนคือนกพิราบครับ <laughs> แต่ว่ามันเป็นนกพิราบอะไรอะนกพิราบรถยนต์ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าตัวนี้คือมันไม่ใช่ Brainrotgod ตัวใหม่นะมันน่าจะเป็นเออตัวจากอัปเดตที่แล้วครับทุกคนแต่ว่าพี่ยังไม่มี พี่ก็จะเรียกว่าตัวใหม่ไงทำไมอะ <laughs> ก็พี่ไม่มีตอนนี้ตู้บูชายัญของเราก็เหลืออีกหนึ่งชั่วโมงครับทุกคน บอกเลยว่าโคตรนานนะครับรอบที่สองครับทุกคนมาดูกันว่ารอบนี้พี่จะได้ตัวอะไรรอบที่แล้วได้นกเงือกมาได้ไหมทุกคนโอ้โหนกเงือกอีกแล้ว <laughs> มีตัวอื่นไหมอะอยากได้ secret อะโอ้นกเงือก โอ้โหเซ็งว่ะทุกคน มาดูกันอีกหนึ่งตัวครับกับอีกรหัสหนึ่งของพี่ตัวนี้พี่ก็ได้ใส่ทิ้งเอาไว้ครับซึ่งพี่ใส่ทิ้งเอาไว้ประมาณสามรหัสนะทุกคนมาลุ้นกันว่าจะเป็นตัวอะไรซึ่งตู้นี้คือพี่ได้โอ้โหแม่งเอ้ยนกเงือกอีกแล้ว วันๆกูมีแต่นกเงือก <laughs> ได้แต่นกเงือกครับทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่ก็จะทำการบูชายัญเจ้านกเงือกตัวนี้เลยละกันครับที่พี่ได้มาซึ่งเอาจริงๆมันต้องมีเซิร์ฟวีด้วยทุกคนใครทำแบบเนี้ยเพราะว่าตอนที่เราเปิดตู้แล้วว่าระหว่างนกที่แบบมันบินเข้าฐานเราอะอันนั้นคือเราโดนคนอื่นขโมยได้นะเว้ยเราต้องระวังดีๆนะเฮ้ยตัวนี้คือโอเคเลยเราเอาไปบูชายัญเลยตอนนี้คือแบบตัวมันล้นไงทุกคนเราต้องระบายทิ้งครับ มันก็ดีเหมือนกันแล้วทุกคนมีกิจกรรมนี้มาเราจะได้ระบายตัวออกครับ ทาราเล่ทาราล่านี่คือเราจำเป็นต้องใช้ไหมเออจริงๆมันต้องใช้วะทุกคน เก็บไว้ก่อนแล้วกันครับตัวหนึ่งเอาโอดิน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 ดุนไปเลยแล้วกันไปตัวสุดท้ายเอาเป็นตัวอะไรดีโอ้โหโอ้แต่ว่าทาราเล่มีสองตัวตัวสุดท้ายเป็นตัวนี้แล้วกันครับปึ้งเรียบร้อยครับแล้วก็กดสตาร์ทเครื่องเลยเดี๋ยวขอดูก่อนครับอู้ โอกาส ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับโหแต่ว่าอยากได้ secret ว่ะ ขอ หกเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมไป และนี่ก็น่าจะเป็นรอบที่สามครับเรามาลุ้นกันครับทุกคนว่าพี่จะได้ secret หรือเปล่าขอแหละ secret เอ้ยเฮ้ยโอ้โห mythic ไอเว <laughs> อันนี้กำหนักเลย <laughs> หนักเลยครับทุกคนได้ตัวนี้มา โอ้โหอีราฟอีราฟส้ม โอ้แล้วมันชื่ออะไรอะไม่อ่านให้กูด้วย <laughs> โอ้โหเสียใจครับทุกคนได้ตัวนี้มาโอเคไม่เป็นไรแต่ว่าอีกหนึ่งชั่วโมงขึ้นเรามารอลุ้นกันครับนี่เลยกับตัวละครระดับ secret ครับกับ ไอ ดี นี้เดี๋ยวพี่จะเอาไปใส่ตู้เลยครับทุกคนเป็นไง <laughs> เราต้องแม่งเน้น secret อย่างเดียวครับทุกคนไป เอาไปยัดตู้เลยแล้วเดี๋ยวอีกสี่ชั่วโมงเรามาดูกันครับ ปึ๊บยัดไปก่อนครับไหนดูนี้แล้วนะโอ้โห มันการันตี secret เลยหรือเปล่าวะนี่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับแล้วถ้าเราใส่สี่ตัว พี่ว่ามันน่าจะการันตีว่ะเดี๋ยวลองยัดก่อนครับ ยัดไปเราต้องเอายัดเข้าไป ยัดมันเข้าไป เดี๋ยวดูก่อนครับทุกคนตัวไหนแพงๆคือเราจะเก็บไว้ก่อนนะโอ้โหตัวนี้แม่งผลิตเงินได้ตั้งสองล้านเลยทุกคนชิบหายแล้วกูจะเอาดีหรือเปล่าวะ <laughs> ใส่ไปสองตัวเปอร์เซ็นต์เออเปอร์เซ็นต์ก็เท่าเดิมครับห้าสิบสี่ต่อไปนี่เลยวัวแดงวัวแดงนี่มันติดกลายพันธุ์อะไรอะกลายพันธุ์พระจันทร์สีแดงกับไอ้นี่ครับทุกคนเอ่อกลายพันธุ์ระเบิดนะผลิตเงินให้ล้านสองต่อวิ ปึ๊บใส่ไปตัวที่สามเปอร์เซ็นต์ขึ้นไหมเปอร์เซ็นต์ก็เท่าเดิมครับ หรือว่าอาจจะต้องยัดตัวที่สี่ยัดตัวที่สี่เอาเป็นตัวไหนดีวะทุกคนโอ้โหดูดีแม่งแต่ละตัวมันจะติดกลายพันธุ์ตึงๆทั้งนั้นเลยจริงๆคือเราก็เสียดายด้วยทุกคน ตัวนี้คือติดกลายพันธุ์เยอะด้วยครับผลิตเงินได้ตั้งสองล้านแน่ โอ้โหดูเปอร์เซ็นต์ไม่ขยับเลยครับ <laughs> ห้าสิบสี่ มาตัวนี้รอกันอีกชั่วโมงครึ่งครับไปเลยเรียบร้อยครับทุกคนลงทุนขนาดนี้ <laughs> รู้ไหมทุกคนเมื่อกี้เนี้ยประมาณร้อยหนึ่งนะที่พี่ได้ใส่ตู้ไปอะหนึ่งร้อยบาทไทยครับมาดูอีก ไอ ดี หนึ่งครับตอนนี้คือไม่รู้เหมือนกันว่ารอบที่เท่าไหร่แต่ถ้าให้พี่เดาคือน่าจะเป็นรอบที่สี่ครับ ตัวนี้คือพี่ใส่เอ่อ Brainrotgod ไปนะทุกคนสี่ตัวได้อะไร เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรวะโอ้โห mythic ยังกากเลยโอ้โหแบงค์ mythic สองตัว น้องๆคิดดูนะพี่เอา Brainrotgod สี่ตัวไปแลกกับ mythic กูเลยจะเชื่อ <laughs> โอ้โหได้กอริลล่ากอริลล่าอะโวคาโดโอ้โหกูจะร้องไห้เลยยอมใส่ Brainrotgod ไปทั้งหมดสี่ตัวไม่เป็นไรครับทุกคนเพื่อน้องๆครั้งนี้โอดิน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 ดุนไปเลยมาตัวต่อไปเออโอ้โหแต่ละตัวโอเคตัวนี้ละกัน โอดิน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 ดุนครับผลิตเงินแสนเดียวครับระดับ diamond ตัวที่สามครับ เอ้ยโอ้โห Brainrotgod โผล่มาพอดีเลยเอามานี่เลย
Giraffa celeste.
เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนคือเราใส่จีราฟธรรมดาไปได้ไหมตัวสุดท้ายอะอ่ะเดี๋ยวพี่ขอลองใส่หน่อยนะคือพี่อยากรู้ว่าถ้าใส่แบบโอดิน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 ดุนไปทั้งหมดสี่ตัวมันจะเพิ่มโอกาสออกไหมแบบว่าเราใส่ตัวซ้ำไปอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันไม่เกี่ยว ไหนขอดูดิตัวนี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับโอ้โห secret แม่งแค่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ Brainrotgod คือห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วคือเราจะเอาไอ้ตัวนี้ออกยังไงวะทุกคนมันเอาออกไปได้นี่ว่าเอาชิบหายใส่ไปแล้วก็คือเอาออกไปได้เหรอ เดี๋ยวไอ้ทุกคนมันมีปุ่มให้เอาออกไหมโอเคใส่ไปแล้วนี่คือเอาออกไปได้เหรอโอ้โหจบเลยแล้วกูต้องทำไงต่อดิกดไปเลยละกันครับทุกคนเรียบร้อยครับทุกคนอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งครับกับตู้นี้ตัวนี้รอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับทุกคนหวังว่ามันจะได้ secret สักทีนะ ขออะไรวะ หรือไม่ก็เป็น Brainrotgod ก็ได้แต่ขอเป็นโอ้ยกำลังจะบอกเลยว่าขอเป็นระดับอื่นตัวตัวอื่น <laughs> ไอ้นกเงือกมาอีกแล้วโอ้โห ท้อเลยเนี่ยได้แต่นกเงือกไอเวนมาอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้แหละขอแล้วว่าทุกคนขอตัวอื่นบ้างที่ไม่ใช่นกเงือกมาโอ้โหนกเงือก <laughs> มาทำไมไอ้นกเงือกไอเวนเอ้ยขอสุ่มสปินก่อนละกันก่อนจากลาตัวนี้ตัวนี้คือพี่จะไม่ใส่ตู้นะทุกคนเพราะว่าไม่มีอะไรให้ใส่แล้ว <laughs> หมดแล้วใส่จนหมดตูดแล้วตอนนี้ และตอนนี้พี่ก็ได้หาวัว secret มาโคตรเยอะครับซึ่งพี่จะเอาไปยัดตู้นั่นเองครับน้องชายนี่เลย <laughs> มาดูกันว่าพี่จะได้ secret ใหม่หรือเปล่านะ <laughs> เอาแต่ secret ไปยัดตู้ทั้งนั้นเลยนี่ secret แบบเกือบทั้งบ้านครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรายกย้ายกันเลยเอาเจ้าวัวธรรมดามาก่อนครับทุกคนตัวไหนที่แบบว่ามันทำราคาให้กับเราได้เราก็จะเก็บไว้ก่อนนะ
La vacca Saturno Saturnita.
พี่คิดว่าพี่จะยัดไปประมาณสักสองสามรอบพอนะทุกคนเพราะว่าต่อรอบอะมันแพงนะเว้ยเพราะว่าเจ้าวัวคือมันก็ตัวละประมาณยี่สิบกว่าบาทแล้วนะแล้วมันต้องใส่ทั้งหมดสี่ตัวเรียกได้ว่าเกือบร้อยนะทุกคนต่อรอบอะถ้าพี่ยัดไปอะ อันนี้คือพี่เลือกตัวที่ถูกที่สุดแล้วนะเอาเป็นตัวธรรมดามาก่อนครับทุกคน
La vacca Saturno Saturnita.
อ่าเอาวัวตัวไหนดีอ่ะตัวนี้ธรรมดาครับทุกคนเอามาก่อน Brainrotgod
La vacca Saturno Saturnita.
สี่ตัวโอเคครบแล้วครับทุกคน เราย้ายมาครบแล้วแล้วก็เดี๋ยวพี่จะทำการเปิดอันนี้ก่อนเลยที่พี่ได้ทำการใส่เอาไว้นะ มาได้อะไรเอ้ย เฮ้ยตัวอะไรอะทุงทุงทุง ทุงทุงทุงจิ๋วครับทุกคน ระดับ Brainrotgod ครับ <laughs> โอ้ยผลิตเงินให้เราสองแสน เยอะด้วยเอาจริงๆตัวเนี้ยไหนดูดิทุกคนคือมันอยู่ในระดับไหนวะ Brainrotgod เออโหลองสุดท้ายครับ ดีกว่านกเพนกวินหน่อยหนึ่งเฮ้ยถือว่าโชคดีครับทุกคนโหแต่ว่าเสียดายตรงที่มันไม่ติดกลายพันธุ์ว่ะ แล้วเราจะทำยังไงทุกคนถึงมันจะติดกลายพันธุ์คือเราต้องรออีเวนต์อย่างเดียวเลยใช่ไหม โอ้ถ้าอย่างนี้คือเราก็แบบเสียโอกาสเลยดิ ไม่มีโอกาสติดกลายพันธุ์ตึงๆเลย นี่แต่ว่าเราได้ทุงทุงทุงจิ๋วมาครับ น่ารักจังเลยใส่รองเท้าทาราเล่ทาราล่าด้วยนะ ได้เวลาครับทุกคนตัวละครหลักของเรา ยัด secret ลงตู้ครับมา secret ทั้งหมดสี่ตัว และก็ตัวสุดท้ายครับเดี๋ยวขอดูดิว่ากี่เปอร์เซ็นต์ครับโอ้ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์นี่คือพี่ต้องได้นะถ้าไม่ได้นี่คือกูโคตรซวย <laughs> ถ้าไม่ได้ secret นี่คือกูซวยมากรออีกชั่วโมงครึ่งครับเดี๋ยวขอสลับไปอีกหนึ่ง ไอ ดี ครับนั่นก็คือ ไอ ดี ของเจ้าหมอนั่นครับและพี่ก็ขอฝากร้านบิวปกรณ์ช็อปด้วยครับน้องชายมีบริการอื่นใน map Roblox ที่โคตรเยอะครับสามารถเลือกไปใช้บริการได้เลยมาเรามาอยู่กับรหัส ออกแอค เอ็กซ์ สาม ครับซึ่งรหัสนี้พี่ได้ใส่ตัว secret เข้าไปครับซึ่งมันผลิตเงินให้กับเราแพงมากๆเลยด้วยทุกคนตัวเนี้ย ผลิตเงินเป็นล้านนะทุกคนที่พี่ใส่เข้าไปอะ มามาดูกันครับทุกคนโอกาสห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์กูจะได้ไหมขอแหละ secret ตึงๆปึ๊บเฮ้ยมาแล้วครับ ผสมจิ๋วว้าวโอ้ โอ้ โอ้ my god เก้าสิบ เอ็ม ครับ อุ้ยติดไก่พันแมว โอ้ เก้าสิบ เอ็ม ต่อหนึ่งวิ สุดจัดประหลัดบอกอ้าว โอ้โหคุ้มเลยบอกเลยว่าคุ้มค่าครับ โอ้ คุ้มครับน้องชาย <laughs> โอ้โหแต่ว่าเสียดายแบบมันติดไก่พันน้อยไปอ๋อคืออ๋อคือมันมีโอกาสสุ่มด้วยแล้วว่าทุกคนตอนที่มันออกไปจากตู้อะตอนแรกพี่คิดว่าคือมันต้องรอแบบอีเวนต์อย่างเดียวครับ เก้าสิบ เอ็ม ว้าว เก้าสิบ เอ็ม ทุกคนอันนี้กูดีใจตรงต้องเปิดกล้องอะคิดดูดิ โอ้โห เก้าสิบ เอ็ม ต่อหนึ่งวิ กูเลยจะเชื่อ นี่เลยทุกคนหูย ยังตึงอะ ตึงไหมตึงจัดครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตย้ายก่อนนะทุกคน ย้ายขึ้นไปข้างบนเลย อันนี้กูห่วง <laughs> เอาไปไว้ข้างบนเลย ไปวางไว้ตรงนี้สวยเลยโอ้โห เก้าสิบ เอ็ม ต่อหนึ่งวิ คุ้มแล้วครับตอนนี้คือไอตัวอื่นนี่คือพี่ไม่ต้องใส่แล้วนะใส่ไปแม่งขาดทุนแน่ครับน้องชาย โอเคแล้วก็ยังเหลืออีกหนึ่งตัวครับคือ ไอ ดี หลักเดี๋ยวรออีกชั่วโมงครึ่งครับ